อนด้วยนะคะกีนี้ฝากเงินมาเดี๋ยวร่วมทำบุญกับก้าวด้วยนะคะเดี๋ยวก้าวก็จะนำถวายพระอาจารย์ให้นะคะวันนี้ร่วมบุญกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเดี๋ยวก่อนกลับนะคะใครอยากร่วมบุญอีกเอามาหาดวงเก้านะ
ต้อนรับปีใหม่
นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นยังนะจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังได้ ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จกน้ำตา ชาตินี้เกิดมา ก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้ดาลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา ก่อนหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำตาเพลอมาตอนใด หากจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดี รักษาเมื่อกี้ที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไป ถวายบุญให้ พ่อบน สวรรค์
ลองได้ลองได้
เล่าสู่หลานฟัง บอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย อยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความ ดี อ๋อคุณยายดวงเก้ายายไม่ร่วมทำบุญด้วย
อ๋อ
นะครับ ค่ะบอยเอากล่องให้หน่อยดิ ดีจังเลยร้องแล้วได้ตังค์ทำบุญเยอะ พี่วิพี่วิลงมามั่งนะ
ร่วมกัน
สิบอกรักจังได้บอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดินอันนี้ของพี่จอนนะสี่พันนะถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดี รักษาเมื่อกี้ที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไป ถวายบุญให้ พ่อบน สวรรค์ ทำอีกไหม มา เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี พี่เลวเพลงช้าเพลงไว พี่เลอยู่ได้กี่นาที
ได้ตามสบาย
สิบนาที
เฮ้ยช้าไป เร็วไป
สาธุ
ทำบุญจากใครเนี่ยน้องเจนโอ
ของน้องเจนค่ะ
้
พี่คนนี้เขาก็เป็นนางเอกนะ
นางเอกลิเกนะเนี่ย
พี่เขาสวยไหม